นายมอบท่อก่อนนะคะมอบท่อทำท่าหนีบไปเลยค่ะสท
พยายาม
ท่าหนีบท่าหนีบสทสุวรรณอยู่คนเดียวอยู่ด้วยตอนนี้กำลัง
ห้ามใช้มือจับนะครับ
ใช้ท่อหนีบนะคะ
ตาย
พี่สิทธิ์ยังไงก็ถ่ายวิดีโอเลยอย่าลืมถ่ายภาพนิ่งด้วยนะ
เอา รุดครับ ที่หลอดตอนนี้ใช้ขาดันนะครับใช้ขาดันไม่ผิดนะครับอย่าใช้มือนะครับ
จับจับมิดไปจับจับ
อย่าใช้ ตอนนี้
โอ้ละหดกิ๊บน้ำไว้ละหด
ไม่เป็นไรนั่งลุกขึ้นมาใหม่ นั่งแล้วลุกขึ้นมาใหม่